นั่นไงได้มาแล้ว โอ้โห พ่อพันธุ์มึงจ้า
Sorry ass DJ.
โย what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้บังเอียดไม่ได้ออกนอกพื้นที่นะทุกคน แล้วก็เมื่อวานบังเอียดไม่ได้มาช้อนปลากัด เพราะบังเอียดติดทำว่าวอยู่ ใครที่อยากดูคลิปว่าวก็เข้าไปดูได้ช่องที่บังเอียด เพราะว่าบังเอียดทำว่าวลงแล้วปีนี้ ไปสักหนึ่งสองสามคลิปแล้วทุกคน บอกเลยว่าสนุกมาก ว่าวบังเอียดขึ้นไวทุกตัว แต่ว่าช่วงนี้คือปลากัดล้วนๆ ฉะนั้นวันนี้บังเอียดต้องมาตามล่าปลากัด เพราะว่าลูกค้าอยากได้แหล่งนี้ ฉะนั้นบังเอียดต้องมาแหล่งนี้ และเราจะพบของดีหรือไม่ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้ง ไม่รู้บังเอียดจะมีตัวหรือเปล่า หลังจากที่ไม่ได้มานาน ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลย แหล่งนี้บอกเลยว่าเด็ดจัด เจ๋งเป้ง ไปรับชมกันเลยทุกคน มา บอกคำเดียวทุกคน น้ำแห้งแล้ว แต่ว่าฝนตกนั่นแหละ แต่ว่าน้ำมันแห้ง งงไหม ฝนตกแต่น้ำแห้ง <coughs> ปกติดูทุกคน บ่อนี้น้ำจะเยอะ ดูนะ ปกติบ่อนี้น้ำจะเยอะ แต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งแล้ว วันนี้เราก็รอลุ้น เดี๋ยวบังเอียดก็มาตีปลาช่อนสักวัน ไม่รู้ว่าจะมีไหม แต่ว่าดูจากลาดเลาแล้ว บังเอียดไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่า มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บังเอียด แล้วมาดูกันว่า เราจะได้ปลาไหมทุกคน เพราะน้ำมันลึกไปดู เมื่อก่อนบังเอียดมาช้อนตรงนี้ถึงเลยทุกคน แต่ว่าวันนี้มันลึก แห้งลงไปด้านล่างนะ แห้งไวมากทุกคนปีนี้ แต่ว่ามันก็เข้าหน้าว่าวไวมาก มาดูกันว่าเราจะได้ไหม มีโอกาสนะ ถ้าเราเจอฟอง อุ้ย กบ โคตรไว ตรงนี้บังเอียดว่าน่าจะมี ถ้ามีฟอง แต่ว่าไม่รู้ว่าใครมาก่อนบังเอียดแล้วหรือเปล่า มาดูทุกคน บิสมิลลาห์ นั่นไง ทางลง ไม่โดน ไม่โดนใช่ไหม ไม่โดน นี่ทุกคน โอ้โห ได้มาคู่หนึ่ง ผู้เมียอายุน้อย ตัวเมียสวย เก็บก่อน เก็บก่อนทุกคน แป๊บนึงนะทุกคน เก็บก่อน เก็บก่อน น่าจะได้ผู้เลยนะ แต่ได้ตัวเมียสวยแบบนี้ทุกคน สวยจริงทุกคนดู เห็นไหมดู สวยมากเลย นี่ ดู ดู จับยากด้วย ผู้หรือว่าเมียไม่รู้ ลอง ใครรู้ลองคอมเมนต์มาดู นี่ นี่ทุกคน น่าจะเป็นเมีย ใช่ ใช่ เมียแล้วก็สวยมากทุกคน ดู สวย เก็บ เก็บ เดี๋ยวนะ ดูนะ ปลาอะไรคอมเมนต์มาดู สวยเลยแต่ว่า ไปต่อ ที่จริงมันน่ามีผู้ไอ้ตรงนี้ เออ ไม่น่าพลาด นั่นไงตัวเดิม โอ้ ได้มาแล้วตัวหนึ่งแล้ว ตัวเมียแล้ว ปล่อยไปก่อน ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เราไม่เอา เราก็จะเอาตัวใหญ่ๆ หน่อย นั่นไงได้มาแล้ว โอ้ โอ้โห ได้ผู้มา ได้สี่ตัวรอบนี้ เดี๋ยว เก็บอยู่ไหนดีอะ เก็บ ได้หมดเลยนี่ทุกคน นี่อายุน้อย 100 ล้าน เก็บได้ เก็บปลาไปคูณหน่อย อุ้ย เก็บยากแล้วเว้ย หนึ่งตัว ได้สี่ตรงนี้ เออ สองตัว พาไปขุนเนาะในบ่อ มันมีบ่อแล้วช่วงนี้ สามตัว โอเค หลุด นี่ก่อน สามแล้วไปต่อ ตรงนี้น่าจะมี น่าจะมี เพราะว่ามันเป็นหญ้าแล้ว นอน นอนได้มาแล้วสอง สวย สวย แต่ว่ามันไซส์ไม่ใหญ่ แต่ว่าเก็บได้ เก็บได้ เก็บได้ เก็บได้ทุกคน เออ นี่ทุกคน เอานะ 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 วันนี้มันมาฟลุกเลยทุกคน น่าจะ นี่ทุกคน ได้ โอ้ สวยตัวนี้ทุกคน สวยไหม สวยเลย โอ้โห แป๊บเดียวทุกคน เออ บังจา บังจาว่า บังเอียดไม่ชวนเลย ไม่ชวนบังจา ทำงานไปเลยบังจา โอ้โห พ่อพันธุ์บังจา พ่อพันธุ์บังจา พ่อพันธุ์สบายเลยบังจาวันนี้ โอ้โห ทำเป็นล้าเลยบังจา ดู ดูคน บังจา พ่อพันธุ์ไหมตัวนี้ พ่อพันธุ์ไหมบังจา โอ้โห พ่อพันธุ์ไหมบังจา พ่อพันธุ์บังจา ดู อุ้ย พ่อพันธุ์บังจา เออ สวยนะ หล่อ สวยกว่านี้มีเลยไหมบังจา ดูบังจา ดูบังจา ดู ดูบังจา โอ้โหย ดูสวยๆ โอ้ย โอ้ย บังจา มาไม่ได้มาปีนี้ เนี่ยเก็บหมด สวยจริงๆ ไปต่อ บอกแล้วน้ำแห้งมีของ น้ำแห้งมีของแล้ว โอ้โห น้ำแห้งมีของ น้ำแห้งมีของ มีของไหม โอเค ไปต่อ บอกแล้วมีของ มีของแน่นอน โน่ น้ำแห้งหมดเลย น้ำแห้งเร็ว เราก็มาเก็บในส่วนนี้ได้ โอ้โห น่ามีตรงนี้ ที่คาดหวังไว้น่ามี แต่ว่าไม่ได้ ที่เราคิดว่ามีมันไม่มีก็ได้ มาดูกันต่อ แถวๆ นี้ แถวๆ นี้ก็หญ้าเยอะนะ น่ามีตัว เหลือเชื่อนะ โอ้โห ได้แม่พันธุ์มา เก็บได้ แม่พันธุ์จริงไหม ใช่ ใช่ แม่พันธุ์ ไม่หมดเลย ไม่มีของนะทุกคน ไปต่อ เดี๋ยวพ่อมันนะ มีแม่มันต้องมีพ่อ จริงๆ นะ มาลุ้นตรงนี้แหละ ใต้นี้น่ามีตัว นี่ทุกคน น้ำแห้ง ดู แห้งเร็วมาก เดี๋ยวเราจะไป ที่จริงเราก็ตักใต้นี้ได้นะ แถวๆ นี้มันอาจก็จะมีเหมือนกัน โอ้ ไม่ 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 เรามาดูที่มีเลยดีกว่า ปกติน้ำจะอยู่ข้างบน นี่เรามาช้อนตรงนี้มาก่อน แต่นี่มันลงข้างล่างหมดแล้ว ข้างล่างนี่แหละ ที่ว่าจะมีไม่มี มาทุกคน มาทุกคน นั่นไงทุกคน เงียบกริบ นั่นไงทุกคน โอ้โห นั่นไงทุกคน นั่นไงทุกคน เงียบกริบเลยนะ อื้อหือ ลึกเลย ลึกเลย ลึก โอ้โห ได้มาตัวหนึ่ง ไม่ใหญ่แต่ก็เก็บได้ นี่ เฮ้ย หลุด บอกแล้ววันนี้มาเก็บหมด ตักต่อปั๊บ แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ก็เก็บได้ ไม่ใหญ่ ไปก่อน ตรงนี้เหรอทุกคน ตรงนี้ใครตั้งไว้นี่ ลูกเยอะตรงนี้ ลูกปลาเยอะ มีอีกไหม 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 มีควก ชะบังเอียดพวกนี้เอามาทิ้งเต็มหมดแล้ว เป็นไง หมดแล้วเหรอ <coughs> สรุปพวกนั้นดีกว่า ไหนช้อนเยอะ นี่ทุกคน เป็นไงบ้างจ้า โอ้โห วันนี้ เหนาะเหนาะบังจา อัลฮัมดุลิลละห์ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ และตามไปในคลิปอื่น จะไม่ไปน้ำปืด สวย พอได้ส่ง